สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พลังคิดพอดแคสต์ที่จะมาจุดประกายความคิด และสร้างแรงบันดาลใจให้คุณในทุกๆวัน วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเจอกับตัวเอง นั่นก็คือ ใจอ่อนกับคนอื่น แต่ใจร้ายกับตัวเอง เคยเป็นไหม เวลาคนอื่นมาขอความช่วยเหลืออะไร ก็รีบตอบตกลง แต่พอเป็นเรื่องของตัวเองกลับละเลย ไม่ใส่ใจซะอย่างนั้น ทำไมเราถึงเป็นแบบนี้ แล้วมันส่งผลเสียอะไรบ้าง วันนี้เราจะมาหาคำตอบด้วยกันค่ะ ทำไมเราถึงใจอ่อนกับคนอื่น มันมีหลายปัจจัยนะ อย่างแรกเลยคือ ความกลัวการถูกมองว่าเป็นคนไม่ดี เรากลัวว่าถ้าปฏิเสธคนอื่นไป เขาจะมองว่าเราเห็นแก่ตัว ไม่ช่วยเหลือ พอคิดแบบนี้เราก็เลยจำใจต้องตอบตกลงไปก่อน ทั้งๆที่ในใจอาจจะไม่พร้อมเลยก็ได้ หรือบางทีก็เป็นเรื่องของความต้องการการยอมรับ เราอยากให้คนอื่นชอบ อยากให้คนอื่นเห็นว่าเราเป็นคนดี มีน้ำใจ พอทำอะไรให้คนอื่นแล้ว ได้รับคำขอบคุณหรือคำชม มันก็ทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเอง แต่หารู้ไหมว่า บางทีเรากำลังเอาใจคนอื่นมากเกินไป จนลืมดูแลตัวเอง แล้วทำไมเราถึงใจร้ายกับตัวเอง อันนี้ก็เป็นอะไรที่ซับซ้อนเหมือนกันนะ บางทีมันอาจจะเริ่มมาจากการที่เราไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง เรารู้สึกว่าความต้องการของเรามันไม่สำคัญเท่าความต้องการของคนอื่น เราก็เลยละเลยความรู้สึกตัวเองอยู่เสมอ หรือบางทีก็เป็นเรื่องของความคาดหวังที่สูงเกินไป เราตั้งเป้าหมายให้ตัวเองไว้สูงมาก พอทำไม่ได้ตามที่หวัง ก็โทษตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่เคยให้กำลังใจตัวเองเลย แล้วมันก็วนลูปไปเรื่อยๆ กลายเป็นคนใจร้ายกับตัวเองไปโดยไม่รู้ตัว ผลเสียของการเป็นคนใจอ่อนกับคนอื่น แต่ใจร้ายกับตัวเอง ผลเสียมันมีเยอะมากเลยนะ อย่างแรกเลยคือ ความเครียดและความเหนื่อยล้า การที่เราต้องทำอะไรเพื่อคนอื่นตลอดเวลา โดยที่ไม่ได้ดูแลตัวเองเลย มันทำให้ร่างกายและจิตใจเราอ่อนแอลงเรื่อยๆ แล้วพอถึงจุดหนึ่ง เราก็จะหมดไฟ หมดแรงที่จะทำอะไรต่อ หรือร้ายแรงกว่านั้นก็คือการสูญเสียตัวตน เราอาจจะลืมไปแล้วว่าจริง ๆ แล้วเราต้องการอะไร ชอบอะไร เพราะเราเอาแต่ทำตามความต้องการของคนอื่น จนไม่เหลือพื้นที่ให้ตัวเองได้หายใจหายคอบ้างเลย แล้วเราจะเปลี่ยนตัวเองได้ยังไง อย่างแรกเลยคือ ต้องเริ่มจากรักตัวเองให้เป็น ลองถามตัวเองดูว่าจริง ๆ แล้วเราต้องการอะไร อยากทำอะไร แล้วให้เวลากับตัวเองได้ทำสิ่งเหล่านั้นบ้าง ไม่ต้องรู้สึกผิดที่ต้องปฏิเสธคนอื่นบ้าง เพราะเรามีสิทธิ์ที่จะดูแลตัวเองก่อนเสมอ อีกอย่างที่สำคัญคือการตั้งขอบเขต หัดพูดคำว่าไม่ให้เป็น แล้วบอกเหตุผลกับเขาตรงๆ ว่าทำไมเราถึงไม่สามารถช่วยเขาได้ในตอนนี้ เชื่อเถอะว่าถ้าเขาเป็นเพื่อนที่ดี เขาจะเข้าใจเราแน่นอน และที่สำคัญที่สุดคือให้อภัยตัวเอง ไม่ต้องโทษตัวเองซ้ำๆ ทุกคนก็เคยทำผิดพลาดกันทั้งนั้น สิ่งสำคัญคือเรียนรู้จากมันแล้วก้าวต่อไป หาจุดสมดุลระหว่างการให้และรับ การช่วยเหลือคนอื่นเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่เราต้องไม่ลืมที่จะดูแลตัวเองด้วย หาจุดสมดุลระหว่างการให้และรับ ให้คนอื่นได้ แต่ก็ต้องรู้จักเติมเต็มให้ตัวเองด้วย อย่าปล่อยให้ตัวเองต้องแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียว เพราะสุดท้ายแล้วคนที่เจ็บปวดที่สุดก็คือตัวเราเอง วันนี้เราก็ได้พูดคุยกันถึงเรื่องใจอ่อนกับคนอื่น แต่ใจร้ายกับตัวเอง หวังว่าทุกคนคงจะได้ข้อคิดและแรงบันดาลใจจากพอดแคสต์ของเราในวันนี้นะคะ ลองเอาแนวคิดเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันดูนะคะ แล้วคุณจะค้นพบว่าการรักตัวเองไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัว แต่เป็นการดูแลตัวเองเพื่อให้เราสามารถดูแลคนอื่นได้อย่างเต็มที่ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปของพลังคิดนะคะ ขอบคุณค่ะ